สวัสดีครับ วันนี้เราจะ มา ทำโมเดลเก้าอี้กันนะครับ ทีนี้ เราเปิดตัวโปรแกรมเข้ามาก่อนเลยนะครับ เลือกอันไหนก็ได้นะครับ พอเราเข้ามานะครับ สิ่งที่อยากจะให้สังเกตเลย นะครับ คือตัวหน่วยนะครับ เราจะเข้าไปที่ Windows เราจะเข้าไปที่ Model Info นะครับ Model Info เราจะเข้าไปเช็คที่ Unit นะครับ หน่วย Format นะครับ เป็น Decimal แล้วก็หน่วยเราจะใช้เป็นเซนติเมตรนะครับผม แล้วก็ปิดไป ส่วนอุปกรณ์นะครับ อย่าลืมให้เรากดเข้าไปที่คำว่า View Toolbar แล้วกด Large Toolset ด้วยนะครับ กดเปิดเอาไว้นะครับ แล้วกดปิดไปครับผม ทีนี้ตัวนี้เราไม่ใช้นะครับ คนนี้เราไม่ใช้ เราจะลบทิ้งนะครับ เราจะใช้เครื่องมืออุปกรณ์การวาดเท่านั้นนะครับ โดยใช้ Rectangle ในการทำวันนี้นะครับ เราจะทำสี่เหลี่ยมนะครับ ขนาด 40 คูณ 45 โดยการคลิกเมาส์ผมยังไม่ได้คลิกซ้ำนะครับ เราคลิกเมาส์ที่มุม นะครับ แล้วเราดึงออกมาพิมพ์ 40 45 นะครับ แล้วเราจะใช้เครื่องมือ push pull ดึงเขาขึ้นมาครับ 2.5 เซนติเมตร พอเราดึงเขาขึ้นมา 2.5 เซนติเมตรแล้ว ทีนี้ เราจะกดเขาเลือกทั้งหมดนะครับ จะใช้วิธีการ คลิก 3 ครั้ง เพื่อคุมทั้งหมด หรือจะใช้วิธีการครอบ ก็แล้วแต่เราเลยนะครับ ทีนี้เราจะมูฟเขาขึ้นมาข้างบนครับ โดยการล็อกแกนเหมือนเดิมนะครับ มูฟขึ้นมาสักระยะหนึ่งแล้วกดปล่อย ทีนี้นะครับ เราจะใช้เครื่องมือการวัด นี่นะครับ เป็นตลับเมตร เราจะวัดเขาขึ้นมา 2.5 เซนติเมตร ทำให้ครบ 4 มุมเลยนะครับ เราก็แพนกล้องออกมาหน่อยนะครับ เพื่อให้ดูได้ชัดเจนขึ้นนะครับ ทีนี้นะครับถ้าเราจะใช้เครื่องมือ rectangle วาดขาโต๊ะเลยเนี่ย มันจะวาดไม่เท่ากันนะครับเราจะใช้เครื่องมืออีก ในการใช้ตลับเมตรเหมือนเดิมนะครับคลิกจากเส้นที่เราเพิ่งลากออกมาล่าสุด4มุมนะครับ ใส่ไปอีก5เซนติเมตรนะครับหรือ พิมพ์เลข5ลงไปนะครับผมทำให้ครบ4มุมเลยนะครับ ทีนี้นะครับเราจะใช้เครื่องมือ เหมือนเดิมนะครับวาดรูปสี่เหลี่ยมหรือ rectangle นะครับ วาดมุมมันออกมา สี่เหลี่ยม พอเราวาดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราใช้เครื่องมือ push pull ดึงขาแต่ก่อนหน้านั้นเส้นอะไรที่เราไม่ใช้เราลบทิ้งเลยนะครับ เราใช้เครื่องมือ push pull นะครับดึงขาโต๊ะลงมานะครับจิ้มไปก่อนอย่าเพิ่งกดคลิกเมาส์นะครับเพื่อหยุดถ้าเรากดคลิกเมาส์หยุด แล้วเราไปเพิ่มมันจะเกินนะครับ มันจะเกินแน่นอนนะครับเพราะนั้น ให้เราคลิกเมาส์คลิกที่เราก่อนที่เราจะดึงนะครับแล้วพิมพ์เลข40ห้ามคลิกแล้วห้ามคลิกหยุดแล้วก็คลิกต่อ แล้วพิมพ์เลขไม่ได้นะครับมันจะเกินนะครับเห็นไหมครับมันจะเกิน ถ้าเราทำผิดให้เรากด Ctrl Z นะครับอย่าไปลบทิ้ง ใส่40ลงไปครับผม ทีนี้เราจะทำตัวพนักพิงหรือที่เอนหลังนะครับ ในการปรับมุมมาด้านบนนะครับ ทำเหมือนเดิมนะครับแต่ทีนี้เราจะตัดออกไป1มุมนะครับเพราะว่าเราจะได้มีที่นั่ง โดยการเหมือนเดิมเลยครับ 2.5 เซนติเมตร นำตลับเมตรมาวัดนะครับ 2.5 เซนติเมตร ทำทั้งหมด3มุมนะครับ แล้วก็เราจะดึงออกมา จากเส้นนะครับ5เซนติเมตร เรา เสร็จแล้วนะครับ เราจะใช้เครื่องมือ rectangle ในการวาดนะครับผม วาดสี่เหลี่ยม แล้วเส้นที่เราไม่ใช้เราสามารถลบทิ้งได้เลยนะครับ พอได้ขาโต๊ะเรียบร้อยแล้ว เราจะใช้เครื่องมือ push pull เหมือนเดิมนะครับ ลากเขาขึ้นมา 40 เซนติเมตร ทีนี้เราก็จะได้โต๊ะแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่เราจะมาสอนว่าเราจะเริ่มจากมุมบนก่อนนะครับ พำนักพิง เราจะเริ่มจากการวัดด้านหัวบนโต๊ะนะครับ ลากลงมานับ 5 แล้วก็ต่อลงไปอีก 5 นะครับ แล้วก็ต่ออีก 5 นะครับผม ปึ๊บ ทีนี้เราจะใช้เครื่องมือ rectangle นะครับวาด รูปสี่เหลี่ยมครับ ขออภัยครับ ทีนี้ เราไม่ใช้ตรงกลางนะครับ เราจะทำการลบตรงกลางทิ้งนะครับ โดยการกด space bar หรือเอาเมาส์ไปจิ้มที่ select ก็ได้นะครับ ที่เป็นลูกศร คลิกตรงกลางนะครับ และคลิกขวากดลบ แล้วเราจะใช้เครื่องมือ push pull นะครับ ดึง ตัวพนักพิงขึ้นมา ทีนี้ เราจะไปเริ่มที่ข้างล่างเลยนะครับ เราจะลบอันนี้ทิ้งก่อน กดแผ่นนะครับ เพื่อแผ่นหน้าจอ จะกดคีย์ลัดคือปุ่ม H นะครับ แผ่นหน้าจอปรับ orbit แล้วก็แผ่นหน้าจอครับ แล้วเลื่อนไปข้างล่างในการซูมนะครับ หรือจะใช้ ตรงกลางเมาส์นะครับผมซูม ทีนี้ <coughs> เราจะเริ่มจากขาโต๊ะนะครับ ให้เป็นรูป ตัว H นะครับ เราจะทำยังไง เราจะใช้ตลับเมตรเหมือนเดิมนะครับ เราใช้ตัวตลับเมตรนะครับ ดึงเขาขึ้นมา ดึงเขาขึ้นมา 10 นะครับ แล้วเราจะต่อจากเส้นที่เราดึงขึ้นมาแล้วนะครับ ขึ้นมาอีก 5 ทำทั้งสองข้างเลยนะครับผม เราจะใช้เครื่องมือ Rectangle นะครับ ในการวาดรูปสี่เหลี่ยมนะครับ แล้วเราจะใช้เครื่องมือ Push Pull แต่ก่อนหน้านั้นนะครับ เส้นที่เราวาดไว้มันจะเกะกะนะครับ เราทำการลบออกได้เลยนะครับผม เราไปใช้เครื่องมือ Push Pull ดึงนะครับ ดึงเขาขึ้นมาให้แนบติดกับเส้นนะครับ ทีนี้เราจะทำขาโต๊ะให้เป็นรูปตัว H ได้ไหมครับ เราจะใช้เครื่องมือตลับเมตรเหมือนเดิมนะครับผม ในการวัดขนาดลงมาให้มี 12.5 นะครับ เราจะทำแบบนี้ 2 ด้านเลยนะครับผม เราจะใช้เครื่องมือเหมือนเดิมนะครับ Rectangle ในการวาดนะครับ แล้วก็ลบเส้นทิ้งนะครับ เราใช้เครื่องมือ Push Pull ในการดึง ต่อไปนะครับ เป็นด้านส่วนของข้างบนนะครับผม เราจะใช้ตลับเมตรนะครับ ในการดึงส่วนของด้านบนนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ให้เราไปที่ ถ้าเราสังเกตว่าถ้าเรามาตรง middle point อาจจะมีการคาดเคลื่อนได้ หรือเราจะถ้าเราถนัดแบบไหนเราใช้แบบนั้นนะครับ อันนี้เรากลับไปก่อนเรายังไม่ได้บอกหน่วยนะครับ เราดึงลงมานะครับ เราใช้ 5 ทำอย่างนี้ทั้ง2ด้านเลยนะครับผม เสร็จแล้วเราจะใช้เครื่องมือ Rectangle นะครับ วาดรูปสี่เหลี่ยมขึ้นมา ทำอย่างนี้ทั้ง2ด้านเลยนะครับ แล้วเราก็ลบเส้นทิ้งได้เลยนะครับผม ทีนี้จะสังเกตว่า ตรงนี้เป็นส่วนเกินเหมือนเดิมนะครับ ให้เรากด คีย์ลัด Space Bar หรือเราเอาเมาส์ไปจิ้มที่ Select นะครับ กดคลิกซ้ายเข้าไปนะครับ ให้มันเป็นสีเทาๆแบบนี้ แล้วเราคลิกขวา แล้วเราก็กดลบได้เลยนะครับ ต่อไปนะครับ เราจะใช้เครื่องมือ push pull ดึงขึ้นมานะครับ ถ้ารู้สึกอันนี้ไม่เท่ากันนะครับแต่ผมขออนุญาตลบนะ ต่อไปผมก็ใช้เครื่องมือ push pull ดึงนะครับผม ปึ๊บ มีเส้นนะครับ เส้นมาเกินมา ก็ลบเส้นออก ผมลบโมเดลสักครู่นะครับ ปึ๊บ งานไม่เรียบร้อยนะครับ เราก็ลบเส้นออก ทีนี้เราก็จะได้เก้าอี้ที่ เป็นเก้าอี้นักเรียนแล้วเรียบร้อยนะครับ ทีนี้ผมอยากจะให้ทุกคนนะครับ คิดความคิดสร้างสรรค์ลงไป นะครับ โดยการที่อาจจะปรับพนักพิงนะครับของเก้าอี้ แต่มาตรฐาน ต้องมองให้เป็นเก้าอี้แบบนี้นะครับ มีฐาน มีตัวขาเก้าอี้สี่ขานะครับ ก็มีไม้ขั้นนะครับ แล้วก็มีไม้ขั้นบน 2 อันนะครับ มาตรฐานนะครับ ให้นักเรียนออกแบบ ตัวของพนักพิงนะครับ เดี๋ยวผม จะทำการลบออกครับ อันนี้ที่ผมทำให้ดูเพราะว่าเป็นแนวทางนะครับ